สวัสดีครับพี่น้องผู้ชมทุกท่านครับผม
อืม
มื้อนี้
โทรทัศน์มันนั่นลึก
เพิ่นว่ามีเลี้ยงผาหลุดมาครับ เลี้ยงผาหลุดมาว่าที่ไปเบิ้ง มีคนไปเห็นหอยครับ แต่ผมก็บ่เสียหรอก ไปเบิ้งว่ามันเป็นยังไงครับพี่น้อง มันเป็นหอยเลี้ยงผาหรือเป็นหอยงัวเนี่ยไปเบิ้งกันครับ นี่ครับปลาอ้อยมีแต่ปลาอ้อยเลยนี่ อันนี้บ่มี หอยงัวหอยอย่างมากินหรอกครับคิดว่าน่าจะเป็นเลี้ยงผาที่เพิ่นว่าอีหลีนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งหอยครับแต่ว่าตัวมันบ่ทันเห็นหรอก นี่ครับเนี่ย เอ๊ะแต่ว่าหอยเที่ยวไปเที่ยวมาด้วยนี่ นี่ครับ อันนี้หอยเข้าไปด้วยนี่
หมดสัตว์
นี่หอยเข้าไป
อื ม
นี่หอยเข้าไปนี่แต่ว่าหอยเที่ยวอยู่นี่หลายมืออยู่นี่
อะไรไม่รู้ อืมอืม
นี่ครับ
เนาะ
อันนี้หอยเข่าครับเนี่ย มันเป็นหอยงอนะครับ หอย ประมาณเนี่ยครับ ซ้ำเนี่ยครับกับฝ่ามือคน อันนี้หอยออกครับเนี่ย แสดงว่าอยู่ในป่าอ้อยนี่แหละครับพี่น้อง
นี่ถั่ว นี่ไม่ใหม่เองถั่ว ช่วงประมาณอาทิตย์เนี่ย
ไม่ถึงอาทิตย์หรอกผมว่า แต่ว่าหอยมันเที่ยวอยู่นี่ คิดว่าไหนอยู่ในป่าอ้อยนี่แหละ นี่ครับ
เขาไป
โอ้
มันก็ยังซักข้างในอยู่วะ
นี่หอยใหม่ตัวนี้หอยเก่านี่ นี่หอยออกมานี่หอยเก่านี่
มันอยู่นี่ไม่ไม่
นี่ห้อยไม้เนี่ยนี่นี่ห้อยไม้เนี่ย
แมน เอ๊ะหอยเที่ยวเข้าเที่ยวออกตรงนี้ตัวเนี่ยนั่นนั่นหอยเข้าไปไหมเข้าไปเมื่อกี้เนี่ย
ไปไปไหมคนละคนละทุกคนเนี่ย
โอ้ยใหม่แท้
เนี่ย เนี่ยหอยเข้าไปวะขนาด
เออใหม่
นี่อันนี้หอยออกมานี่
ยังออกยังเขาอยู่
เนี่ยโอ้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืมห้อยไม้ขนาด
หอยเข้าหอยออกอยู่นี่
ใหม่แท้
ไม่ได้ไม้เนี่ย
ประมาณเมื่อเช้า มันมันเดินเข่าเดินออก
ผู้หนักเติบตัวเนี่ยประมาณ บ่ยี่สิบสามสิบโลอยู่เหรอเนาะตัวใหญ่เติบเลยเนี่ยเนี่ยเข่าทั้งนี้ทั้งนั้นเบิดแล้วเนี่ยหอยหอยทั้งนั้นเบิดเนี่ย
ผมจะไปนั่งนั่นเนาะ เดี๋ยวจะเดินหนี
<laughs> แต่ว่าหอยนี่เก่าเนี่ยหอยออกมาที่แรกเนี่ย
มันเดินออกเดินเขาวะ
ครับหอยหอยเข่าหอยออกนะครับเนี่ย
สวยดิ คุณเขาตัวนี้เสร็จได้นะ
อืม นี่นี่ตัวนี้หอยมันหวานเนี่ย
อืมคือจิตคือเมื่อวาน
ผมว่าเนี่ย นี่หอยเที่ยวเข่าเที่ยวออก
ห้อยไหมเนี่ย
อืมแม่นี่หลีวะ ทั้งนี้มีบอก
สงสารไหม
มันมีครับมีมีแค่นี้เนี่ยมันออกแค่นี้นี่
เปียกอยู่ใช่ไหม
โอ้ดินลมซ้ำนี่ หนักเติบเลยนี่ตัวใหญ่เติบเลยนี่
แม่นเลี้ยงฝาหรือว่าอย่างเรื่องหมู
เลี้ยงผาแล้วเลี้ยงผาแล้วแบบนี้
อืม เป็นสัตว์
ครับพี่น้อง ก็บ่เห็นตัวมันหรอกครับก็ เห็นแต่ห้อยตีนแต่ว่าเพิ่นว่าเห็นตัวบางคนเพิ่นก็ว่าเห็นตัวก็บ่เสียเพิ่น นี่ก็มามาเห็นกับตาครับอยู่ในไฮ่อ้อยอยู่นานี่แหละครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปลง ขอบคุณที่รับชมครับผมคันเห็นตัวมันยังไงก็ เดี๋ยวค่อยเฮ็ดคลิปอีกทีนึงครับไปให้กรม อันยังอ่ะกรมป่าไม้กรมยังเพิ่นมาจับ ไปครับจะกับบ่เอาหรอกครับพี่น้อง หน้าที่เป็นสัตว์สงวนครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับผม